สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของเอ่อสาวน้อยเพชรบ้านแพงเล่าเรื่องราวของอีหลาน้อยพ่อโจนะคะ พี่น้องก่อนอื่นกล่าวคำว่าสวัสดีกับพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนนะคะ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋ง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC เพชรแสงตะวัน Jo2 ทั่วโลกกันแล้วกันนะคะ คราวนี้ก็คือเพิ่นเว้าเรื่องราวว่า สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นสิมาอุดรเด้พี่น้อง อืม ไอ้เพิ่นเองก็เป็นคนอุดรนะคะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าจะเป็นเรื่องราวของการที่เพิ่นจะเดินทางถ้าเพิ่นมาอุดรถ้าอยู่ใกล้แอดเพิ่นก็จะไปนะคะถ้าแอดเพิ่นไปแอดเพิ่นเองก็สิไปไลฟ์สดให้เบิ่งก็สิมีคลิปมาลงให้เบิ่งนะคะ พี่น้องเพราะว่าเพิ่นมาบ้านเฮานะคะจังซี่ล่ะพี่น้องอันสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งไปไสแอดเพิ่นเองนะคะ พี่น้องถึงอยากรู้ว่า FC อยู่ทางจังหวัดใดยังไงเป็นไปได้ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้หาเทื่ออีหลาน้อยไปทางนั้นทางนี้ก็สิได้เอิ้นหากันนะคะ ส่วนอีหลาน้อยสิมาอุดรเด้บัดนี้วันที่สิบเก้า สิบเก้ามกราคมที่สิฮอดนี่ล่ะนะคะ พี่น้องสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแล้วก็พี่น้องเออเปลี่ยนพศใหม่แล้วเนาะพี่น้องนะคะถ้าเป็นพศคริสต์ศักราชกับสองพัน ยี่สิบห้านะคะพี่น้องตามนั้นนะคะ วันนี้เพิ่นสิมาไสว่าตีเพิ่นสิมาเต็นท์มังกร เต็นท์มังกรนี่เป็นเต็นท์รถมือสองพี่น้อง เพิ่นมีอยู่ทั้งหมดเจ็ดเต็นท์พุ่นเด้พี่น้อง แต่ว่าบ่รู้ว่าอยู่ตรงใดแน่ไอ้เพิ่นเองก็บ่ได้บอกถึงนะคะ พี่น้องเพราะไอ้เพิ่นเองอาจจำมาบ่ครบแต่แน่นอนที่สุดถือว่าเป็นสำนักงานใหญ่ สำหรับที่มองที่อีหลาน้อยสิมาทำการแสดง สาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาลงทำการแสดง ถือว่าเป็นสำนักงานใหญ่เพิ่นพี่น้อง เอิ้นว่ามังเอ่อเต็นท์มังกรสิบห้าไร่นะคะ บนเนื้อที่สิบห้าไร่พี่น้อง แล้วเพิ่นเองก็จัดเป็นลานปูนไว้แล้วเรียบร้อย นะคะ เพราะว่าหยังก่อนหน้านี้เพิ่นก็จอดรถนะคะเพิ่นจอดรถล่าของเพิ่นนั่นล่ะเป็นประจำไปเบิ่งก็โอ้ยจอดรถเต็มลานเมืองกึ่งพี่น้อง นะคะนี่โฆษณาเรื่องเต็นท์มังกรนี่เพิ่นนำนะคะพี่น้อง พร้อมกันนี้เพิ่นก็สิมาเพิ่นได้ว่าจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงไว้ในกรณีที่เพิ่นเป็น เพิ่นเป็นเสี่ยวกันกับบอสโจสำหรับเสี่ยเล่เจ้าของเต็นท์มังกรเจ็ดสาขานะคะพี่น้อง เพิ่นเองก็เลยได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาลงอุดร นะคะอย่างน้อยๆก็ถือว่ามาโปรโมทเต็นท์เพิ่นนำ นะคะและที่สำคัญเพิ่นได้ประกาศไปแล้วเด้พี่น้อง มือมาทำการแสดงนั้นเพิ่นบอกว่า สถานที่ของเพิ่นบรรจุได้ประมาณบ่ต่ำกว่าสองหมื่นคน ถ้าหากว่าบัตรจำหน่ายออกไป ได้ถึงหมื่นคนนะคะ พี่น้องได้ถึงหมื่นบัตร เพิ่นสิแจกรถปิกอัพหนึ่งคันพี่น้องเออนี่เด้หลักสำคัญนะคะพี่น้องฟ้าวพากันมาเบิ่งนะคะ พี่น้องท่านใดที่ได้รับรู้รับเห็นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ถือว่าเป็นการเว้าถึงเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาอุดร แล้วก็สิมาลงทำการแสดงอยู่ที่เต็นท์มังกร นะคะ พี่น้อง ทางออก หนองบัวลำภูนะคะบ่ไกลนะคะพี่น้องออกไปบ่ไกลนะคะบ่กี่บ่กี่เมตรนะคะพี่น้องบ่กี่ร้อยเมตรดอกนะคะ เอาประมาณนั้นนะคะและที่สำคัญเพิ่นสิแจกรถปิกอัพพร้อมเด้อพี่น้องเด้อถ้าถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะพี่น้องถ้ามีคนขอรับชมถึง หนึ่งหมื่น ท่าน นะคะการข้อรุ่นกันต่อไปนะคะพี่น้องส่วนไอ้เพ่นเองก็อยู่อุดรคาดการณ์ว่าจะบ่พลาดนะคะพี่น้องแล้วก็จะต้องไปนำกันกับพ่อบ้านคาดการณ์ว่าน่าจะสองบัตรนะคะพี่น้องเอออาเธอได้ขับรถปิกอัพกลับบ้านนะคะพี่น้องประมาณนั้น และพร้อมกันนี้หากว่าท่านใดไปบ่ได้นะคะพี่น้อง บอสโจเพิ่นเปิดกลุ่มปิดนำนะคะพี่น้องนะคะและที่สำคัญก็คือเพิ่นเองนะคะได้โพสต์ไว้ว่าจังซี่พี่น้อง ซื้อบัตรไลฟ์สด นะคะ กลุ่มปิดสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะพี่น้อง ชมโชว์ใหม่อุ๋งอิ๋งและศิลปินรับเชิญ คู่แฝด โอ เอ นะคะพี่น้องคู่แฝด โอ เอ พี่น้องเออเจ้าของผลงานเพลงนะคะพี่น้อง เออน้ำตาบักเตี้ยจำได้ว่าพี่น้อง โอ เอ นะคะพี่น้องเป็นแฝดคู่แรกที่โด่งดัง เออเรื่องเล่าของเป็นนักร้องภาคอีสานนะคะพี่น้องแล้วก็เพลงอะไรอีก ไม่อ้อยไฟเออ น้ำตาบักเตี้ยไม้อ่อยไฟนะคะพี่น้องโตแท่นแฟนเก่า เออ โตแท่นแฟนเก่านะคะและอีกหลายผลงานเพลงนะคะพี่น้องเป็นเพลงดังอีกเยอะแยะนะคะสำหรับผลงานที่บอกว่าจำได้บักคักก็คือน้ำตาบักเตี้ยนะคะพี่น้องแอดเพนเองได้เปิดฟังตั้งแต่พูนนะตั้งแต่สมัยเออแอดเพนเปิดร้านอาหารพุ่นนะนะคะพี่น้องเปิดอาหารตามสั่งเปิดแต่เพลงไอเตี้ยนี่แหละนะคะพี่น้องเนาะตามนั้นนะคะพี่น้องแล้วเพิ่นก็สิมาวันที่สิบเก้ามกราคมหนึ่งคืนนะคะเพิ่นมีกลุ่มปิดหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคะแนนเด้อพี่น้องเด้อ ส้มสอดแจ้งสามารถเบิ่งย้อนหลังได้นะคะแล้วก็พร้อมกันนี่ก็วันที่วันที่สิบเก้านี่คือเพิ่นมีศิลปินรับเชิญก็เลยอยู่ในราคาร้อย ร้อยยี่สิบเก้าคะแนนนะคะวันนี้วันที่ยี่สิบบ่มีศิลปินรับเชิญเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งร้อยสิบเก้าคะแนนเพิ่นสิไปทำการแสดง อยู่ที่จังหวัดหนองคายนะคะพี่น้องชมสอดแจ้งเช่นกันนะคะพี่น้องชมชอดชอด <laughs> ส้มสอดแจ้งนะคะพี่น้องนั่นหมายความว่าถ้าเขากลุ่มปิดสามารถเบิ่งย้อนหลังได้อีกนอนหลับไปก็ตื่นขึ้นมาเบิ่งได้ไหมนะคะพี่น้องตามนั้นนะคะ เมาเมาเด้อพี่น้องสองมือนะคะพี่น้องเมาเมาสุดคุ้มเออสองมือสองคืนสองสองคืนนะพี่น้องเด้อร้อยเก้าสิบเก้าคะแนนนะคะพี่น้องติดต่อไปได้ที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะคะพี่น้องตามนั้นนะคะและพร้อมกันนี้นะคะพี่น้องนะคะให้บอกว่ามีโอกาสได้ลุ้นรางวัลไปมาพ้อกันเด้อพี่น้องเด้ออยู่ที่เต็นท์มังกรนะคะและพร้อมกันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องเล่าวดีๆนะคะในเรื่องเล่าวของการทำการแสดงบอกเลยว่าทุกเวทีอีหลาน้อยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้ว นะคะ แล้วพร้อมกันนี้เพิ่นสิมาอุดรนะคะพี่น้องทหารอวยมาทางภาคอีสานนี่ เพิ่นเล่นสอดแจ้งนี่พี่น้อง แต่ว่าถ้าบอกว่า on tour นี่พระเจ้าได้เบิ่งแค่ฮอดตีหนึ่งตีสองนึงเด้ เพราะว่าเป็นการใส่เสียงเนาะพี่น้อง เป็นการใส่เสียงใส่ ให้บอกว่าเป็นการใส่เสียงเพิ่นก็สิบ่ให้ใส่โดนเด้ ถ้าบอกว่าอยู่ทางอั่นกทมนะคะ พี่น้อง แต่ถ้าบอกว่าอยู่ทางอั่น เอ่อมาทางภาคอีสานนี่เล่นสอดแจ้งแล้วบ่พอเด้พี่น้องนะคะ แล้วพร้อมกันนี้ก็คือมีเอ่อเอิ้นว่าหยังล่ะ เพิ่นเพิ่นเล่นหมอลำหมู่เพิ่นน่ะแหมพี่น้องเออเพิ่นมีบทมีตอนขึ้นฉากนะคะ ตอนนี้ก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็เล่นเรื่องเล่าของแก้วหน้าม้านะคะ พี่น้องก็สิมีอีหลาน้อยขึ้นฉากพร้อมเด้พี่น้อง ก็บ่แน่บางเทื่ออีหลาน้อยสิอยู่จนว่าฮอดเต้ยลานำนะคะ พี่น้องตรงนี้ต้องค่อยลุ้นต่อไปเนาะตามนั้นนะคะ พี่น้องท่านใดที่เขามารับชมก็ขอบคุณหลายๆนะคะท่านใดที่ท่านได้กดติดตามฝากกดติดตามนำแน่นะคะ พี่น้องส่วนท้ายคลิปนะคะ พี่น้องบอสโจกับหลาน้อยได้ฝากช่องให้กับเอ็ดเพนเชิญติดตามรับชมขอบคุณในความกรุณาของเพิ่นทั้งสองคนนะคะ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ FC สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อเฮงๆปังๆสุผู้สุคนจ้า
ค่ะอีหลาก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน เอ บี เจ ในเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่ในเด้อจ้า
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน ค่ะ เอ บี จี เอ บี จี โอ้ เอ บี จี ครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ